จงเสด็จมาอนุโมทนาภาคดินทานของผู้ข้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ข้าเถิด สาธุอ้าวตีข้อปฏินะครับเนาะ ภาคีนันจาติสังราชา วิโรหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสาสิโส กาทินังอนุโมทันตุ อาหังอันวาดุราเทวดาเจ้าเราเทพธิดาทั้งหลายตนทิ้งสถิต เบียงทิศทักษิณ ซึ่งมีท้าววิรูโหเป็นเข้าเป็นประธาน มีพวกกุมพันเป็นบริวารจงเสด็จมาอนุโมทนาภากฐินทานของผู้ข้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ข้าเถิด สาธุ ปาจิมมันจาติสังราชา โอเวโอ วิรูปโคปาสาปเต นาคานังอธิปติมหาราชายสาสิโส กาทินังอนุโมทันตุ อาหังอันวาดุราเทวดาเจ้าเราเทพธิดาทั้งหลายตนทิ้งสถิต ยังคิดปัจจิมซึ่งมีท้าววิรูปักเป็นเข้าเป็นประธาน มีพวกนาคเป็นบริวารจงเสด็จมาอนุโมทนาภากฐินทานของผู้ข้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ข้าเถิด สาธุ อุตตรัญจาติสังราชา โอเวโรตปสาสติ ยาคานังอธิปติมหาราชายสาสิโส กาทินังอนุโมทันตุ อาหังอันวาดุราเทวดาเจ้าเราเทพธิดาทั้งหลายตนทิ้งสถิต เบื้องทิศอุดร ซึ่งมีท้าวกุเวโรเป็นเข้าเป็นประธาน มีพวกยักษ์เป็นบริวารจงเสด็จมาอนุโมทนาภากฐินทานของผู้ข้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ข้าเถิด สาธุ อ่าวันนี้ก็ถวายกฐินเขาเนาะเสร็จแล้ว